จากการสำรวจขุนเขาแถบตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พบว่ามีโบราณสถานหลายแห่งที่ยังไม่ผ่านการสำรวจอย่างเป็นทางการโดยหน่วยงานราชการ และวันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปยังสำนักสงฆ์ถ้ำจำปา ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่พบร่องรอยโบราณสถานที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ โดยมีหลวงพี่ณฐพล ขันติวโร และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฉันทัศน์ เพียรธรรม ร่วมการสำรวจด้วยครับ สำนักสงฆ์ถ้ำจำปาอยู่ก่อนถึงวัดพระบาทน้ำพุเล็กน้อย ตั้งตรงกันข้ามกับสำนักสงฆ์ถ้ำเขาเขียว ซึ่งปัจจุบันนี้ได้ร้างลงไปแล้ว ขุนเขาของสำนักสงฆ์ถ้ำจำปาไม่สูงมากนักครับ ปรากฏถ้ำที่ไม่ลึก เคยใช้ปฏิบัติธรรมของพระสมัยโบราณ ปัจจุบันมีการสร้างพระพุทธรูปอยู่ภายในครับ เมื่อเดินขึ้นต่อไปจะพบร่องรอยเศษอิฐแตกหัก กระจัดกระจายโดยทั่วไป และพบมากบนยอดเขา ซึ่งปัจจุบันมีการสร้างวิหารบนยอดเขานี้ โดยมีอิฐเก่าเป็นรากฐาน และพบร่องรอยหลุมขุดหาสมบัติ ซึ่งเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับผมมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำจำปาจังหวัดลพบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ อยู่ในแถบวัดพระพุทธบาทน้ำพุนะแถบนี้เป็นภูเขาเยอะมากเลย แล้วก็จะมีสำนักสงฆ์อยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับ มีทั้งร้างแล้วก็ไม่ร้าง วันนี้ผมก็เลยมาที่สำนักสงฆ์ถ้ำจำปานะครับ ซึ่งก็เป็นสำนักสงฆ์ที่มีพระจำพรรษาอยู่นะฮะก็คือหลวงพี่ณัฐพล นะในอดีตก็คือมีหลวงพ่อบัญชาจำพรรษาอยู่ที่นี่ เพราะว่าท่านได้บุกเบิกที่นี่ไว้นะครับ ความสำคัญที่ผมมาที่นี่นะครับ เพราะว่า ได้ทราบเรื่องราวจากอาจารย์ฉันทัศน์นะครับ ได้บอกว่าด้านบนนี้ มีศาสนสถานด้านบน ในสมัยก่อนนะครับ คือมีซากของโบราณสถานอยู่นะฮะ พบเศษอิฐเก่าๆกระจัดกระจายอยู่เพียบเลยด้านบนของเขานี้นะครับ ก็เลยมาดูกันนะฮะแล้วก็ไปดูว่าเศษซากด้านบนนั้นมีอะไรหลงเหลือบ้างหรือเปล่านะครับ ก็จะพามาชมกันนะครับที่สำนักสงฆ์ถ้ำจำปาลพบุรีครับ
ที่สำนักสงฆ์ถ้ำจำปานะครับมาสำรวจ ก็เมื่อกี้เป็นเชิงเขาตรงนี้คือกลางเขา แล้วก็เดี๋ยวบนยอดเขาเราจะขึ้นไปอีกทีหนึ่ง บนยอดเขาเนี่ยจะมีซากอิฐก้อนใหญ่ๆ กระจายอยู่ เข้าใจว่าเป็นอิฐสมัยอยุธยาเป็นอย่างน้อยเคยเป็นเจดีย์พระธาตุขนาดเล็กนะครับ ก็มันเป็นลานอยู่ข้างบน ส่วนตอนนี้เราอยู่ที่กลางเขานะครับก็จะมีถ้ำชื่อว่าถ้ำจำปา ที่นี่เข้าใจว่าเมื่อก่อนอาจจะเคยถูกใช้ เป็นเหมือนกับพื้นที่ที่เอาไว้สวดมนต์ทำวัดอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะเคยเป็นศาสนสถานเก่าของพระที่มาปฏิบัติตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าคนที่จะขึ้นไปบนยอดเขาก็ต้องผ่านตรงนี้
อันนี้ไม่ได้เคลือบอันนี้เป็นกระจาด
เนี่ยนะครับ ก้อนมันมีหลายขนาดหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นขนาดประมาณนี้ครับ
อันนี้มันจะใหญ่ใหญ่อย่างนี้เลยก็มีครับ
อืมครับ ที่เป็นศิลาแรงมีบ้างไหมครับ
มีกระจายอยู่ทั่วไป ศิลาแรงไม่เจอนะครับแต่เจอเป็น
เดินมาเนี่ยบางทีเรา ก็เห็นเป็นเศษอิฐป่นๆก็มีนะที่แบบแตกๆละเอียดก็มี เป็นชิ้นก็มีนะ นี่ก็เป็นแบบป่นๆนะครับ อาจจะมีการสร้างอะไรสักอย่างด้านบนขุนเขานี้ครับ
จะเรียกว่าโดยใช้อิฐ ส่วนหนึ่งนะครับที่ฐานใช้อิฐที่มันกระจายอยู่ในละแวกนี้เป็นอิฐโบราณ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังมีเป็นอิฐ อยู่ตรงนี้
เนี่ยอันนี้จะใหญ่กว่าก้อนที่เราเจอตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้ลักษณะก็จะใหญ่กว่า มีจะมีก้อนที่ใหญ่ๆอย่างนี้เยอะครับ
นี่คือหลวงพี่เขารวมๆกันมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มา
เอามาทำ
ซีเมนต์ทับ อ๋อ
<laughs> จะมีใต้ถมอยู่ใต้ฐานวิหารเนี่ยเยอะ เพราะว่าได้มาจากเวลาขุดอะ เวลาขุดยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอ
เอาขุดด้านบนนี้ใช่ไหมครับหลวงพี่
ขุดช่วงนี้ครับ
อืม
ช่วงบริเวณนี้ที่ขุด เพื่อที่จะเอาดินมาถม
อ๋อ
ทำวิหารนะครับ เศษซาก เขาเรียกว่าเขาพระคำ
เขาพระคำ
ใช่เขาพระคำ เขาลูกนี้นะครับ
ฮะ
มันเป็นชื่อที่ชาวบ้านเขาเรียกมาตั้งนานแล้ว ตามความเชื่อคือมีพระพุทธรูปทองคำอยู่ในบริเวณภูเขาลูกนี้ครับ ตอนใหญ่ไหม ใหญ่ขึ้น หนักไหม
นี่มันยังมีขาวๆนี่ยังเป็นปูนเก่าอยู่เลยนะเนี่ย
จากหลักฐานการสำรวจสำนักสงฆ์ถ้ำจำปาน่าจะเคยเป็นสถานที่ปฏิบัติภาวนาของพระสงฆ์มาตั้งแต่สมัยโบราณและถูกทิ้งร้างลงไปช่วงหนึ่งจึงมีการลักลอบขุดหาสมบัติโบราณสถานต่างๆจึงได้หายไปสิ้นเหลือเพียงเศษอิฐที่เห็นในปัจจุบัน สำนักสงฆ์แห่งนี้ได้กลับมามีพระจำพรรษาอีกครั้งในราวปีพุทธศักราช 2552 โดยหลวงพ่อบัญชาปัจจุบันท่านได้มรณภาพไปแล้วนะครับต่อมาจึงมีหลวงพี่ณัฐพลขันติวโรซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อบัญชาได้ดูแลสถานที่แห่งนี้แทนท่านได้เล่าความเป็นมาให้ฟังไว้อย่างน่าสนใจถึงเรื่องราวเมื่อครั้งที่หลวงพ่อบัญชาได้ธุดงค์มาถึงที่นี่ครับ
แล้วก็มีกุฏิอยู่แค่หลังเดียวหลังสองหลัง แล้วก็มีเพิงผุๆอยู่หน้าถ้ำนี้หลวงพ่อท่านก็ธุดงค์มา แล้วก็มาอยู่ที่นี่ แล้วก็ค่อยๆบูรณะ ตรงนี้ขึ้นมาท่านก็สร้างองค์พระตรงนี้เป็นอันดับแรกเลย ก่อนที่จะสร้างจุดอื่นก็คือท่านก็มาหล่อพระตรงนี้ก่อนเลย จากนั้นก็เริ่มมีลูกศิษย์ลูกหาที่ เดินทางเข้ามา
ท่านเป็นพระกรรมฐานสายไหนครับ
คือตอนแรกเนี่ยท่านก็บวชอยู่วัดกระโจมทองที่นนทบุรี
ครับ
ปู่สุทัศน์โกสโล ตอนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ พอท่านบวชอยู่ที่นั่นพรรษาหนึ่งท่านก็ออกธุดงค์เลย ออกธุดงค์ท่านก็หลงป่าเป็นปี
อ๋อ ครับ
ก็เริ่มปฏิบัติคือท่าน ปฏิบัติอย่างอุกิจมาก แล้วก็ หลวงปู่สุทัศน์ท่านก็บอกว่า ให้เข้าป่า แล้วก็เลยเดินทางไปที่ภาคเหนือ แล้วก็จะเดินจาก ตรงลำปางเพื่อไป พะเยา แต่ทีเนี้ยหลงออกไปนู่นเลยไปพม่าเลยครับ กว่าจะกลับมาได้ก็ใช้เวลาเป็นปีคลื่นวิทยุของหลวงตามหาบัวเนี่ยชัดตรงไหนให้อยู่ตรงนั้น ซึ่งคนที่บอกนี่คือ หลวงปู่ขาวนาลโย ซึ่งมาทางนิมิตตอนที่ท่านอยู่ในป่า
คือท่านภาวนาในป่า
ตอนนั้นธุดงค์อยู่
ตอนธุดงค์อยู่หลวงพ่อบัญชาธุดงค์อยู่แล้วก็ได้นิมิตถึงหลวงปู่ขาวอนาลโย
ครับ ใช่ ใช่
บอกว่าถ้าเกิดว่ามาถึงบริเวณไหนที่
ที่คลื่นของหลวงตามหาบัวเนี่ยชัด
ตรงนี้ชัดนะฮะ
ตรงนี้ชัดคือด้วยเหตุบังเอิญนะมันเหมือนจะบังเอิญแหละ
ครับ
เขาก็มาตรงเนี้ยชัดรับคลื่นได้คือระหว่างนั้นก็คือไม่เจอคลื่นนี้ หลวงพ่อท่านก็ไม่ได้เป็นสายหลวงปู่มั่นหรอกครับแต่คือน่าจะมีบุพกรรมเกี่ยวข้องกัน
ครับ ครับครับ
ยังจำวิปัสสนาเอาไว้อะ มันก็เหมือนยังจำจิตตัวเองเอาไว้
ยังไม่จบ
ครับ